สวัสดีค่ะ เราจะมาแนะนำการสมัครสมาชิกศูนย์เรียนรู้และหอสมุดสำหรับบุคคลภายนอกนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกออนไลน์ หนึ่ง ไปที่เว็บไซต์ ศูนย์เรียนรู้และหอสมุด สอง ไปที่บริการสมาชิก สาม เลือกข้อมูลสำหรับสมาชิก สี่ กรอกแบบฟอร์ม สมัครสมาชิก ห้า ประเภทสมาชิก ชำระค่าธรรมเนียมรายปี บุคคลภายนอก หนึ่งพัน บาทต่อปี ศิษย์เก่า ห้าร้อย บาทต่อปี ผ่าน คิว อาร์ Code ธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต หก อัปโหลดรูปถ่าย หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ใบ ยืนยันตัวตน เจ็ด รอรับบัตรสมาชิก ภายใน สาม วันทำการ ขั้นตอนสมัครที่เคาน์เตอร์บริการ Walk-in หนึ่ง ไปที่หอสมุดตึก หก ชั้น หนึ่ง สอง ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์บริการ สาม กรอกแบบฟอร์มสมัครสมาชิก สี่ ยื่นเอกสารประกอบรูปถ่าย หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ใบ ห้า ประเภทสมาชิกชำระค่าธรรมเนียมรายปี บุคคลภายนอก หนึ่งพัน บาทต่อปี ศิษย์เก่า ห้าร้อย บาทต่อปี ผ่าน คิว อาร์ Code ธนาคารกสิกรไทย มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต หก รอรับบัตรสมาชิกภายใน สาม วันทำการ เจ็ด สามารถยืมหนังสือได้ทันทีนะคะ สิทธิ์ในการยืมหนังสือ ยืมได้สูงสุด ห้า เล่ม ระยะเวลา สิบห้า วันต่อเล่ม ค่าปรับคิดวันละ ห้า บาทต่อเล่มต่อวัน สามารถต่ออายุการยืมได้ ถ้าไม่มีผู้จอง ขอบคุณที่มาใช้บริการ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ และต่อ สี่ศูนย์สาม และ สี่ศูนย์ห้า นะคะ